ครับ นี่คือนาข้าว หลังจากตัดหญ้าหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปครับ ข้าวเริ่มเกิดแหน่จักหน่อย หลังจากมื้อนั้นนะครับ งานเดียวกัน ที่เคยที่ผมเคยถ่ายไว้เที่ยวที่แล้วนะครับ งานงานเดียวกันนั่นแหละครับ ที่ว่าหญ้าหลายๆ ตอนนี้ตัดหญ้าออกแล้วครับ ตัดหญ้าวังวังวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ครับ มื้อนี้ก็วันเสาร์พอดีครบเจ็ดมื้อ ข้าวก็เริ่มเกิดแหน่ เริ่มเห็นข้าวแหน่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีบางหม่องที่มันหญ้าหลายแรงมันก็บ่เกิดเลย มันก็จะเป็น เป็นเดินเป็นเดินอยู่นะครับ แนมไปนั่นล่ะหม้องขาวๆตรงนั้นนี่มันก็จะบ่เกิด เกิดน้อยๆเกิดก็บ่หลาย บ่พอสิ อันนั้นญ้อน นี่ครับบรรยากาศ หลังจากตัดแล้ว ผ่านไปหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ ฝน ฝนเริ่มตกมาให้แหน่แล้วครับ ไคแหน่ยังวะ คันบ่ตกมันติโอ้ยยังวะ ก็สิเริ่มหว่านปุ๋ยแล้วครับบัดนี้ เริ่มหว่านปุ๋ย เทื่อได้กินนำเพิ่น <coughs> นี่นาข้างเคียง นี่เพิ่นตัดก่อนเพิ่นตัดก่อนเอ่อ เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับนี่นี่เพิ่นตัดแล้วเกือบเดือนหนึ่ง นี่แดนกัน เนี่ยของผมเพิ่งตัด เพิ่งตัดวัง วันเสาร์ เจ็ดมื้อครับครบเจ็ดมื้อพอดี กำลังแทงยอดขึ้น นี่ครับงานหนึ่ง ครับ แต่มันบ่ค่อยเกิดปานใดเนาะหม้องหั้น มีแต่หญ้า หญ้าเกิดคือเก่าตัดมาหญ้าเกิดคือเก่าแต่ไคก็บ่ตัดจักหน่อยอยู่ครับ คันบ่ตัดบ่เห็นข้าวเลย อาจจะตัดหล้าจักหน่อยอยู่ครับแต่ว่าก็ ตัดก่อนก็หญ้าเกิดก่อน ขามมาฟังนี่ เนี่ยขามมาฟังนี่ ตัดก่อนหญ้าเกิดก่อนคือเก่านี่ เนี่ย งานนี้งานนี้ผมตัดไปก่อน ก่อนงานนั้นอยู่ครึ่งครึ่งเดือน หนึ่งเดือนผ่านไป นี่ครับ มีแต่หญ้าหญ้าเกิดไวแรง เราจะเฮ็ดจั่งใดจั่งวะ เห็นแล้วเมื่อยนำ เมื่อย บ่อยากมานา นี่ มีแต่หญ้า หญ้าคักๆแน่ๆนี่เดะนี่ สิหว่านปุ๋ยจั่งใดล่ะบัดนี้ หว่านใส่หญ้าเลยบ่ มันสิจั่งใด โอ้ย ยังวะ